มากันอีกแล้วนะครับพื้นที่ช่องข่าวเนี่ยทุกคนก็ตอนนี้ก็คือผมเล่น เอ็ม พี ห้า นะแล้วก็เหมือนเดิมช่วงนี้ เอ็ม พี ห้า ราคาขึ้นมากๆนะคือถ้าเกิดของแต่งเนี่ยเอาตรงว่าอย่ากดของแต่งของแต่งประมาณ สามสี่ หมื่นได้นะทุกคนคือมันแพงมากทุกคนเอาแค่แบบมีเขาเรียกว่ามี scope ก็พอนี่ครับ <laughs> คือแพงมากจริงนะช่วงนี้คนน่าจะเล่นกันเยอะนะผมว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างที่ที่จะดีนะถูกด้วยแต่งหลังเริ่มไม่ถูกละ
Thanks.
แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด นี้ผมจะมีแข่งด้วยนะครับทุกคนเป็นแข่งแผนที่ของท่าเรือนะครับน่าจะมีสตรีมเมอร์แข่งกันเยอะมากเลยผมจะไลฟ์วันที่ สิบเอ็ด นะครับก็จะประมาณช่วง สี่โมงเย็นไม่ก็ ห้าโมงเย็นจนถึง ห้าทุ่มได้นะก็เดี๋ยวลองมาเชียร์ผมดูนะว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่าซึ่งผมไม่มีทีมด้วยนะครับข้างหน้าน่าจะน้องบอลครับจริงๆก็ไม่อยากยิงเลยเดี๋ยวเราอ้อมไปดีกว่านะต้องยิงแล้วทุกคนโอเคข้างหน้าเขาน่าจะรู้แล้วนะว่าตรงผมมีคนเกิดนะครับเราจะวิ่งยาวไปเลยนะครับจริงๆตรงนี้ควรย่องแล้วนะแต่ว่าผมเปิดจุดไปแล้วเราไม่ต้องย่องแล้วนะครับข้างหน้าบอทหรือคนเนี่ยน่าจะบอทนะครับโอเคเราวิ่งไปเลยนะครับขวาไม่น่าจะมีนะเขาไม่น่าจะมาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราส่องขวาก่อนนะเผื่อเขาวิ่งมานะนี่ไงผมเห็นละกำลังวิ่งซ้ายไปเลยนะครับ
Retreat. Enemy detected.
เราน่าจะมาดักทันอยู่นะครับโซนหน้านะครับอุ้ยอุ้ยเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมาจากไหนวะเนี่ยดีนะครับนั่งยิงทันไม่งั้นผมร่วงแน่นะครับอื้อหือ
Target eliminated.
เหลืออีกตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเขาวิ่งมานะเขาน่าจะมาช่วยเพื่อนแน่ๆเริ่มมาละหลบลูกปืนนะครับนั่งหลบเอ้ยเอาลูกบดนั่งหลบลูกปืนอ้าวตาย <laughs> แล้วยิงโดนเฉยเลยมันจะ report ผมไหมเนี่ยตายแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราเก็บของออกเลยก็แล้วกันเนี่ยเพราะว่าโอเคอิ่มละสองตัวก็อิ่มนะครับทุกคนไปครับตัวนี้มีอะไรเอ่ยตัวแรกนะครับ เอ็ม พี เอ็กซ์ นะครับเขาน่าจะสเปรย์พลาดแน่เลยแล้วก็อีกตัวนะครับไอตัวนี้ไม่ได้ยิงผมเลยนะ <laughs> ผมหลบก่อนโอ้โห เอ็ม โฟร์ ด้วยคุ้มเลยนะครับเดี๋ยวใส่ในกระเป๋านะครับแล้วก็ออกเลยนะเพราะว่าคุ้มละตอนนี้ตีเดียวก็พอนะครับไม่ต้องโลภนะครับไปครับทุกคนเราอิ่มละพอแล้วนะครับตีเดียว <laughs> ตีเดียวก็อิ่มได้เดี๋ยวลองดูว่าเท่าไหร่นะครับน่าจะแสนสองแสนได้นะครับรอบนี้ก็ประมาณสองแสนสี่นะครับถือว่าคุ้มเลยนะครับเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ออกเลยนะผมก็ยิงไปสองตัวคนไทยด้วยนะครับ